สวัสดีค่ะ พบกับช่องสวนไม้คลายเหงาค่ะ นี่วันนี้เราพามาดูต้นอโกนิมาหรือที่เราเรียกว่าต้นแก้วกาญจนาค่ะ แต่ละต้นเขาก็มีชื่อแตกต่างกันไป นี่โหสวยเหมือนต้นไม้พลาสติกเลยนะคะ ที่เราเห็นตามห้างเนี่ยที่เขาเลียนแบบ เขาเลียนแบบได้เหมือนกว่าของจริงอีกนะคะ ดูค่ะ อันนี้ของจริงค่ะ บางทีเราไปเที่ยวห้างเราเห็น เราต้องไปดูใกล้ๆอ่ะว่ามันของจริงหรือของปลอมสรุปคือของปลอม แต่ของเรานี่ของจริงนะ ที่เราปลูกนี่คือเป็นกระถางปูนค่ะ กระถางปูนสี่เหลี่ยมแบบนี้นะคะ เขาชอบดินโปร่งค่ะ ใช้ใบก้ามปูผสมมะพร้าวสับนะคะของเรา มีด้านนี้ด้วยค่ะ นี่ สวยๆนะคะ เขาชอบแดดรำไรถึงร่มนะคะ ไม่ชอบแดดจัด ถ้าเจอแดดจัดใบเขาจะไหม้ค่ะ นี่ค่ะ นี่ Super Pink นะคะ อันนี้ ต้นนี้ไม่แน่ใจค่ะ ใช่บัลลังก์เงินหรือเปล่า ต้นนี้แสงเงินแสงทองค่ะ เรารดน้ำไว้นะคะ ชุ่มฉ่ำค่ะ ปลูกไว้ชายคาบ้านนะคะ เขาชอบของเขาแบบนี้ค่ะ นี่ให้ดูก่อน นี่ค่ะ อยู่ใต้ระแนงนะคะ แดดอ่อนๆ แดดจัดไม่ได้เลยค่ะ อยู่ในร่มยังได้เลยนะคะ แต่ว่าถ้าร่มจัดใบเขาจะเหลืองแล้วก็ร่วงค่ะ เขาจะชอบแบบรำไรอ่อนๆ อันนี้มรดกโลกค่ะ ต้นนี้ช้างแดงนะคะ เราก็ชอบปลูกค่ะ ทุกมุมบ้านจะต้องมีหลายหลากนะคะ ไม่ได้มีแต่บอนสีนะคะ คือเราเป็นคนประเภทว่าบ้าต้นไม้นะคะ อากาศเช้าๆดีๆ แล้วก็มาตัดใบที่ไม่สวยทิ้งค่ะ นี่ค่ะ เละเทะเลย ได้กองใหญ่เลยนะคะ วันนี้ได้สองกองเลยค่ะ มีบอนสีด้วยวันนี้ นี่ค่ะ นี่ ต้นแก้วหน้าม้านะคะ หรือแก้วสารพัดนึกเป็นไม้มงคลค่ะ เราก็ตัดใบล่างที่ไม่สวยที่เหี่ยวออกไปนะคะ เอาไว้ก็ถ่วงต้น เพราะใบที่จะโรยเนี่ยทำยังไงเขาก็ไม่กลับมาสวยค่ะ พอตัดออกไปใบใหม่ก็จะมานะคะ พวกนี้เป็นไม้จัดสวนนะ ใครที่ชอบจัดสวนควรจะมีนะคะ เวลาเขาอยู่รวมกันเนี่ยเขาจะสวยมาก นี่ค่ะ อ่า สวนไม้คลายเหงานะคะ ก็มีเรื่องให้ทำตลอดนะคะ ว่างก็ทำ ไม่ว่างก็ไม่ทำค่ะ เพราะเขาก็ไม่ได้มีให้ตัดตลอดนะคะ นานๆจะตัดทีนึง อันนี้วิธีขยายพันธุ์นะคะ เราใช้ตัดยอดค่ะ นี่นะคะ พอต้นเขายาวเนี่ย เราก็เอามีดตัดกรรไกรก็ได้ค่ะ ตัดยอดแล้วไปแช่ในน้ำค่ะ เป็นวิธีที่เร็วที่สุด เขาออกรากได้ไวค่ะ ประมาณสองอาทิตย์ก็จะเห็นรากขาวแล้วนะคะ ก็ถ้าน้ำเริ่มขุ่นแล้วก็ทยอยเปลี่ยนน้ำในแจกัน ทำเหมือนเราปักแจกันเนี่ยแหละค่ะ เราก็ลองมาทั้งปักชำในดิน แล้วก็ชำในน้ำ แล้วก็มีเป็นแบบเหมือนตอนนะคะ ตอนกิ่งอะ วิธีที่เร็วที่สุดคือแช่น้ำค่ะ ง่ายสุดเร็วสุด เมื่อก่อนเนอะเราก็ทำอะไรไม่เป็นเลยซื้ออย่างเดียว ตอนนี้เราขยายไว้เต็มเลยค่ะ จากที่มีอย่างละต้น ซื้อมาแค่ต้นเดียวแล้วก็ปักชำนะคะ จนมีหลายต้นแลกกับเพื่อนบ้านไปแล้วค่ะ เพื่อนบ้านก็มาเอาซุปเปอร์พิงค์เราไปนะคะ แลกกับมรดกโลกค่ะ มรดกโลกอันนี้โตช้าค่ะ นี่ ส่วนอันนี้โตไวมากค่ะ ต้นนี้แตกกอเร็วค่ะ แสงเงินก็เร็ว ยังมีอีกเยอะนะคะ ต้นไม้เรา เดี๋ยวไปดูอโกนิมากันแบบจุๆเลย พาไปค่ะ นี่ เปลี่ยนเป็นมุมอื่นบ้างนะ นี่ค่ะ เราก็แยกเอาไว้ ต้นนี้ก็สูงอีกแล้วค่ะ ซุปเปอร์พิงค์ เห็นไหมคะ สวยๆเนาะ สีชมพู สวยงาม ที่ต้องบอกชื่อให้กับเพื่อนๆทราบนะคะ เผื่อใครชอบจะได้ไปหาซื้อถูกค่ะ ถ้ารู้ชื่อก็ไม่ยากนะคะ ต้นนี้ร้านต้นไม้ส่วนใหญ่ก็จะมีเกือบ ถ้าเป็นขายอโกนิมาก็จะมีเกือบทุกร้านละค่ะ เราซื้อมาไม่ถึงร้อยนะคะ ต้นเล็ก ถ้าต้นใหญ่ก็หลักร้อย นี่ค่ะ ห่อเงินห่อทอง เขาบอกว่ามีแล้วจะเงินเข้ามาไหลมานะคะ สามารถเก็บเงินอยู่ค่ะ โอ้โห นี่ เราเอามาปลูกนะคะ แล้วก็เก็บเงินอยู่จริงๆค่ะ ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อนะคะ เพราะว่าเรามัวแต่เอาเวลามาใส่ปุ๋ยรดน้ำต้นไม้ย้ายเปลี่ยนกระถางไม่มีเวลาไปเดินห้าง เราก็เลยเก็บเงินอยู่ จากที่ไปเที่ยวนะคะ ก็ไม่ค่อยได้เที่ยวค่ะ บ้าแต่ต้นไม้นะคะ เงินก็เลยไม่ค่อยเปลืองเท่าไหร่ อันนี้ก็คือเป็นกุศโลบายของเขาหรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะ เก็บเงินอยู่ค่ะ นี่สวยเนาะเพื่อนๆ มองมุมนี้สวยค่ะ ห่อเงินห่อทองค่ะ หรือหลายคนก็เรียกว่าเศียรพญานาคค่ะ บางคนก็บอกว่าลำต้นเศียรพญานาคจะต้องมีลายนะคะ ลาย อ่า ต้นนี้มีลายนะคะ จากแม่เดียวกัน บางต้นก็ไม่มีลาย บางต้นก็มีลายนะคะ อันนี้สำหรับความคิดเราคือไม่น่าจะเกี่ยวแล้วค่ะ จากแม่เดียวกันค่ะ บางทีก็ขึ้นลาย บางทีก็ไม่ขึ้น เนี่ย อันนี้ขึ้นลายค่ะ สักพักหนึ่งลายเขาก็จะหายไปแล้วก็จะกลับมาเรื่อยๆ นี่นะคะ เราก็แล้วแต่จะเรียกนะคะ ความแตกต่างก็ไม่มีค่ะ นี่สวนเรา นี่นะคะที่แยกเอาไว้ แสงเงินแสงทองนี่ค่ะ หาแดดลำไร เมื่อกี้จะอยู่ในร่มหน่อย อันนี้ออกมาแสงลำไรได้แสงแล้ว เราก็วางในที่แตกต่างกันนะคะ เจอแสงที่แตกต่างเขาก็จะออกสีเข้มสีอ่อนนะคะ และแต่แสง นี่ต้นสาคูด่างค่ะ เดิมใบไหม้หมดเลยค่ะ นี่แบบนี้ เราก็เลยตัดใบที่ไหม้ทิ้งทุกใบเลย ก็คือตัดแทบโกนน่ะ ก็จะเหลือใบไว้บ้าง ให้เขาเอ่อสามารถสังเคราะห์แสงได้ ประมาณสองอาทิตย์ค่ะ สวยเลยค่ะนี่ ใครที่เลี้ยงแล้วใบไหม้ให้ย้ายที่วางแล้วก็ตัดใบทิ้งนะคะ ใบใหม่จะได้มาค่ะ วิธีง่ายๆนะคะ ถ้าจะทำให้ต้นไม้เราสวย ใบโทรมใบที่เป็นเชื้อราตัดออกทันทีเลยค่ะ อย่าเอาไว้ ตรงไหนถ้ามันไม่ชอบแดดเราก็ย้ายที่ซะ ขืนไปวางไว้ใบมันก็จะไหม้นะคะ ต้นไม้เราก็ไม่สวย นี่แล้วก็มีหินค่ะ มากองกองจัดสวน ทำของเราไปเรื่อยๆนะคะ อันนี้เป็นพรมญี่ปุ่นค่ะ ออกสีม่วง นี่ค่ะ ปลูกปนๆกันไปนะคะ ไม่ต้องคิดอะไรมากมาย เขาจะออกมาเป็นศิลปะแบบนี้ค่ะ นี่ในกอนี้ หมากนะคะ กอหมากแบบนี้ค่ะ นี่ แล้วก็จะมี พรมเข้าไปปลูกในง่ามกอเนี่ยค่ะ ไม่ปล่อยให้ว่าง ปลูกมั่วๆไปค่ะ ออกมาสวยค่ะ ยิ่งไปคิดมากมันยิ่งไม่สวย แล้วก็ปลูกปลูกไป นี่เห็นไหมคะ มันก็กลายเป็นสวนขึ้นมาได้ อันนี้เราทำเองนะคะ ใครที่ดูคลิปก่อนหน้านี้นะ ทำเองหมดเลยค่ะ มะพร้าวทุยคือไม่มีเนื้อมีน้ำ เอามาปอกปอกปอกนะคะ เดฟยัดใส่เข้าไปในร่องที่เราปอก เอาเชือกผูกแค่นี้ค่ะ ใครจะผูกแบบไหนยังไงก็ แล้วแต่ไอเดียของใครของมันเลยค่ะ นี่ อันนี้ ก็ขยายมาอีกค่ะ อันนี้อยู่ในร่มก็จะออกเขียวเยอะหน่อย เห็นไหมคะ แล้วแต่แสงเขาค่ะ นี่ ต้นเดียวกันค่ะ วางคนละที่ก็ออกคนละสี ไม่ใช่ว่า สายพันธุ์คนละสายพันธุ์นะคะ สายพันธุ์เดียวกันเลยค่ะ สวยๆทั้งนั้น นี่ จัดมุมวางค่ะ วางๆเข้าไป เอาหิน เนี่ย ปูนที่แตกนะคะ ทุบปูนทิ้งอะไรอย่า เอาไปทิ้งนะคะ ไปกองกองจัดสวนนี่ดูเป็นธรรมชาติ สวยงามค่ะ นี่ เดฟค่ะ ทำเอง ยามว่างนะคะ นี่อยู่ในแสงลำไรแบบนี้ค่ะ เราจะถ่ายให้ดูเดี๋ยวเพื่อนๆถามว่าแดด กี่เปอร์เซ็นต์เนี่ย มันวัดเปอร์เซ็นต์ไม่ได้ค่ะ อยู่ใต้ร่มไม้ ไม่เหมือนสแลนนะคะ สแลนเขามี เจ็ดสิบแปดสิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้ไม่รู้กี่เปอร์เซ็นต์ นี่เห็นไหมคะ เดฟเราก็งามค่ะ ปลูกเดฟต้องเอาไว้ในร่มนะคะ พวกเดฟนี่เขาไม่ชอบแดดหรอก นี่ เดี๋ยวพอเขาโตแล้วก็สามารถขยายได้อีกค่ะ ไปเรื่อยๆนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ เราก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ แล้วเจอกันในคลิปถัดไปค่ะ ใครที่ชอบ เอ่อ การจัดสวนแบบบ้านๆของเรานะคะ ทำเอง ก็ตามดูคลิปเราได้นะคะ เผื่อเป็นไอเดียให้กับเพื่อนๆเนาะ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ